สมเด็จวัดไร่ขิง ปี สองห้าหนึ่งสี่ พิมพ์เล็ก ฐานเตี้ย สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระของหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ หนึ่งในตำนานพ่อห้าพี่น้องนะครับ ลอยน้ำมานะครับ ก็เป็นในตำนานก็เล่ากันว่า มีพี่น้องห้าคนนะครับ บวชแล้วก็ บรรลุได้เป็น อริยบุคคลนะครับ แล้วก็ตัดสินใจ ห้าคนว่าจะ ลงมาช่วยโปรด ญาติโยมนะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็ได้กลายมาเป็นพระพุทธรูปนะครับห้าองค์ครับลอยลงแม่น้ำมาห้าสายนะครับ สายหนึ่งก็ไป ที่แม่น้ำบางปะกงนะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ อีกสายหนึ่งก็เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แล้วก็มีไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลี นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือ แม่น้ำเพชรบุรี นะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ แล้วก็องค์อีกองค์ องค์ที่ห้าก็คือ เอ่อเข้าแม่น้ำท่าจีนนะครับ เป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ท่านมาขึ้นที่วัดท่าจีนนะครับ ก็ได้โปรดนะครับ ประชาชนนะครับ ญาติโยมแถวนั้นนะครับ ใครมาขอพรบนบานนะครับ หายเจ็บหายไข้ นะครับ การงานนะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ค้าขาย นะครับ เงินทองนะครับ ไม่ขาดมือนะครับ ก็มีการ เอ่อแก้บนก็ท่านก็ชอบประทัดนะครับ ไปแถวนั้นก็จะมีเสียงประทัด นะครับ เสียงประทัด มีว่าวจุฬา มีไข่ต้มนะครับ มีลำละครนะครับ สำหรับสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ ปี สองห้าหนึ่งสี่ นี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับ ของหมู่นะสักสะสมนะครับ ก็ในพิธีก็ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่ บล็อกแม่พิมพ์นะครับ ก็แกะโดยช่างที่เป็นมือหนึ่งในตอนนั้นนะครับ ก็คือช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ ก็ได้แกะ บล็อกแม่พิมพ์ ของรุ่นนี้ด้วยนะครับ ทำออกมาเป็นสามพิมพ์นะครับ แบ่งเป็นสามพิมพ์หลักๆ ก็คือพิมพ์ใหญ่ นะครับ แล้วก็พิมพ์กลาง นะครับ ส่วนพิมพ์เล็กก็แตกออกเป็นสองพิมพ์ คือพิมพ์เล็กฐานสูงกับองค์นี้นะครับ ก็คือพิมพ์เล็กฐานเตี้ย ฐานเตี้ยจะมีสามชั้นนะครับ ฐานสูงก็จะเพิ่มอีกสองชั้นเป็นห้าชั้น นะครับก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่เขาเรียกพิมพ์เล็กด้วยกันนะครับแต่บางคนก็เรียกพิมพ์เล็ก ฐานเตี้ยนี่เป็นพิมพ์จิ๋ว นะครับก็เป็นจิ๋วพระจะค่อนข้างติด บางนิดนึงนะครับเนื้อหาก็เป็นเนื้อ แก่ผงนะครับแก่ปูนนะครับไม่ค่อยเห็นมวลสารนะครับ แต่ว่าการเซตตัวของของเนื้อพระเนี่ย ปีหนึ่งสี่จนปัจจุบันก็เรียกได้ว่าห้าสิบปีนะห้าสิบกว่าปีก็ค่อนข้างที่จะเซตตัวได้รูปสวยงามนะครับ พระโดยมากจะมี จะมีคราบเหลืองๆนะครับเป็นหย่อมๆนะครับเนื่องจากว่า พระตอนกดเนี่ยจากโรงงานก็เป็นการลักษณะของกด กดแบบพระเนื้อหมาดๆนะครับกดไปแล้วก็มาแห้งเซตตัวอยู่ในกล่อง นะครับก็อาจจะมี เพราะฉะนั้นพระส่วนใหญ่ก็จะมีคราบลักษณะเดียวกันนะครับ ลองชมดูนะครับลองชมดูพระสมเด็จวัดไร่ขิงพิมพ์เล็กปีหนึ่งสี่นะครับ แกะโดยช่างเกษมเพราะฉะนั้นเนี่ย การแกะนี่ค่อนข้างที่จะประณีตนะครับ นะครับเม็ดพระศกนะครับหน้าตานะครับ พักกันหู นะครับอก ลำแขนนะครับได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็โค้งได้รูปงดงามทีเดียวนะครับพระแกะออกมาได้ลึกนะครับลึกทีเดียว นูนขึ้นมาจาก จากพื้นองค์พระนะครับค่อนข้างสูง นะครับ ลำแขนนะครับกลม พระหัตถ์นะครับขาพระหัตถ์สมาธิลาภ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ก็คือปานมารวิชัยนะครับ ศิลปะนี่เรียกได้ว่าสามศิลปะรวมอยู่ด้วยกันนะครับ สันนิษฐานว่าช่างได้รวบรวมศิลปะ สาม สามยุคเข้ามาไว้ในองค์เดียวนะครับ นะครับความชดช้อยของมือกับ หน้าตักนี่เป็นออกยุคสุโขทัยนะครับ เส้นซุ้มระฆังนะครับเส้นซุ้มระฆังก็หดได้ตัวได้อายุแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยหดหด กลมเป็นเส้นขนมจีนนะครับด้านในโดยเฉพาะช่วงบนนี้นะครับ เป็นเส้นขนมจีนนะครับ แล้วก็มีรอยพับรอย เซตตัวของมวลสารนะครับ ทำให้ดูง่ายนะครับ นะครับแล้วคราบเหลืองๆพวกนี้ก็คือคราบ จากการ เซตตัวในกล่องพระนะครับ จะเป็นจะมีเกือบทุกองค์นะครับเขาเรียกว่าถ้าพระแช่อยู่ในกล่องก็จะขึ้นอย่างนี้ จะไม่มีก็คือเฉพาะพระที่ เช่า คนเช่าหาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็ เลี่ยมใช้เลยก็จะไม่มีนะครับแต่ถ้าพระนอนกล่องเนี่ยจะขึ้นทุกองค์ นะครับ ชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าสมเด็จ วัดไร่ขิง นะครับ ตัวอักษรก็ เด้งคมนะครับ เด้งคมยกขึ้นจากจากพื้นนะครับ แล้วก็ตรงลายเส้นตัวอักษรก็จะเซตได้ เซตย่นหดตัวแล้วนะครับ มีการหดตัวของมวลสาร นะครับ พระเป็นพระกดเครื่องนะครับกดเครื่อง ขอบต่างๆเนี่ย ก็จะมีการปริ้นนะครับการปริ้นปริ้นจากการดันดันพิมพ์ออกนะครับดันพระออกจากเบ้าบล็อกนะครับจะมีการปิ้น ปิ้นบางๆนะครับปิ้นบางๆ ปิ้นหลังนะครับสำหรับตรง ปิ้นหลังนิดหนึ่งบางองค์ถ้าเป็นองค์ใหญ่เขาก็จะมีลบลบลบรอยปิ้นด้านหลังนี้ออก นะปิ้นหลัง นะครับ ขอบหน้าขอบหน้าก็จะมีปิ้นนะครับ ปิ้นรอยปิ้นปิ้นดันพิมพ์นะครับขอบดัน ปิ้นดันพิมพ์ บางๆนะครับ โดยรอบนะครับถ้าไม่ล้มก็จะโดยรอบ ด้านบน ด้านบน นะครับมีนิดๆนะครับมีนิดๆขอบจะเรียบนะครับได้ฉากนะครับ เป็นพระกดเครื่อง จะเรียบได้ฉาก พระจะจะดูให้ความรู้สึกบางนิดนึงนะครับบาง นะครับ แต่ว่าสวยงามถ้าอยู่ในกรอบทองก็สวยทีเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ ไม่เปลืองค่าทองด้วยนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับถ้าเกิดว่า ไม่สะดวกไปที่วัดนะครับก็หาเช่ามาไว้กับตัวนะครับสามารถอธิษฐานถึงหลวงพ่อขอพรท่านได้ นะครับโอเค สมเด็จวัดไร่ขิงปีสองห้าหนึ่งสี่ พิมพ์เล็กฐานเตี้ยขอบคุณครับ